เจเจมีเรื่องอะไรอะโทรมาตั้งหลายสายเลยอะ
โอ้ยไม่เห็นจะต้องรีบรนอะไรขนาดนี้เลย มีอะไรหรือเปล่า
ว่าแต่มาหาผมจริงๆเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พอดีว่าแม่ถามว่าเรื่องสินสอดเป็นยังไงบ้าง
เรื่องสินสอดเหรอตอนนี้ผมก็กำลังพยายามอยู่นะครับเจเจ
อะไรก็พยายาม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 อยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ ถ้าเมื่อไหร่ได้แล้วค่อยมาคุยกันโอเคไหม
เจเจ
โอ้ยอย่าเอามือสกปรกมาจับฉัน
สวัสดีครับน้อง
ใครน้องแก
อ้าวเฮียครับพอดีผมเอารถมาคืนครับเฮียโหเจ้านายเสื้อดูมอซองเลยอะเปลี่ยนเสื้อหน่อยไหมเปลี่ยนเสื้อหน่อยไหมอ้าว รีบไม่ใช่เหรอไม่กลับอ่ะรออะไรเนี่ย หึ เฮ้ย เจ้านายใส่เสื้อก่อน ใส่ ไปประชุมต่อไปเจ้านาย ไปประชุมไปตามนี้ป่ะ ไป ไม่ต้องสนใจหรอกผู้หญิงคนนี้ ไป คิดมากคิดมากคิดมากไป
เจ้านายครับวันนี้
เฮ้ยไม่ต้องขอบคุณหรอกเราพี่น้องกันตำแหน่งปลอมๆวันนี้พี่ให้แล้วกันอย่าคิดมาก
ผมต้อง ครับ
วันหน้านายต้องพยายามไขว่คว้าด้วยตัวเองนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
การมี
เข้าใจครับ
สู้ๆ
ชีวิต
การที่จะเลือกคู่ครองที่จะมาอยู่ในชีวิตเราเนี่ยต้องดูกันนานๆ
อยู่ใน โลกนี้ จะร้ายจะด
อย่าดูแค่เปลือกนอกเข้าใจไหม
ี
เข้าใจครับ
และที่สำคัญนะอย่าให้ใครมาดูถูกเราได้อาชีพเรามีเกียรติและศักดิ์ศรีมากพอ
ต้องอยู่รอดได
จงภูมิใจเถิด้
ด้วยตน
ที่เองได้ทำอาชีพนี้
เจ้านายครับวันนี้ผมต้อง
รวยหรือจนไม่พ้น เวรกรรม
เฮ้ยไม่ต้องขอบคุณหรอก
เรียนรู้เส้นทาง
เรามันพี่น้องกัน
ชื่นช่ำดัง
นะ
ผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้เป็นลูกน้องของเจ้านายอ่ะแล้ววันนี้เจ้านายทำให้ผมตาสว่าง
บัวเบ่งบาน บ้านจิตทำดีคือที่พำนัก
แล้วก็ ทำให้ผมรู้แจ้ง วันนี้ผมขอบคุณเจ้านายมากจริงๆนะครับ
ดังสายน้ำลา หลังรวมเทพนาคาใส เป็นแหล่งพูดคิดทำดีบารมีเสริมสร้างด้วยใจถวายพรให้ พระพุทธจารย์ของเรา ทำให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ ทำให้ดีนะ บ้านจิตทำดีคือที่พำนัก ดังสายน้ำลา หลังรวมเทพนาคาใส เป็นแหล่งพูดคิดทำดีบารมีเสริมสร้างด้วยใจถวายพรให้ พระพุทธจารย์ของเรา ทำให้ดี